สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ท่านผู้ชมชาว YouTube และพี่น้องชาวเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ กินไปเที่ยวไปกับมดแดงจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไปไปชมการปลูกถั่วเขียวหลังนาหน้าแล้งกันค่ะ เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แล้วก็เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย เหมาะแก่การปลูกหลังนาหน้าแล้งค่ะ ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ โปรดิวเซอร์ประจำช่องของเราค่ะพ่อใหญ่ไพนะคะ แล้วก็เจ้าของไร่ถั่วค่ะ คือคุณพี่แดงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปพบกับพ่อใหญ่ไพได้เลยค่ะ
เอาเลย
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับกินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะครับ จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาชมพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ เป็นถั่วถั่วเขียว ถั่วเขียวผิวมันนะครับ ที่เอาไปใช้ทำถั่วงอกนะครับ พื้นที่นี้ก็ทำกันเยอะนะครับ อยู่เขตตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นพืชที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อายุสั้นใช้น้ำน้อยนะครับ คอยติดตามรับชมครับว่าจะมีขั้นตอนการทำยังไงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการทำถั่วมันนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แดงครับ สวัสดีครับ พี่แดงใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่าตอนนี้ทำทำอะไรครับทำถั่วอะไรครับเนี่ย
ทำถั่วเขียวผิวมัน
ถั่วเขียวผิวมันเนาะ
ถั่วเขียวผิวมันพันธุ์ชัยนาท
อ๋อ พันชัยนาท
พันธุ์ชัยนาท
ทำทำหลังทำนาใช่ไหมครับ
ทำหลังทำนา
อายุนานไหมครับ อายุ
อายุสองเดือนกว่าๆหน่อยๆเออเบาเบากว่าข้าวโพดหน่อย
อ๋อสองเดือนได้เก็บเกี่ยวเนาะ อ๋อ เบากว่าข้าวโพดนะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ถั่วเขียวเขาเรียกถั่วเขียวผิวมัน อ่า ความยาวก็ประมาณสิบกว่าเซนครับสิบเซนสิบเอ็ดสิบสองเซนประมาณนี้ความยาวเนาะของฝักเขา
เป็น ใช่ใช่
เนี่ยฮะเขาเรียกถั่วเขียวแถวผิวมัน แถวนี้ก็ทำกันแต่ก่อนทำกันเยอะเนาะ
อืม แต่ก่อนเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำกันแล้ว
อืม อ๋อ ก่อนทำเยอะเนาะ
มันมันทำง่ายแต่ว่าดูแลยากโรคเยอะ
อ๋อเหรอ
มีเพลี้ยไฟมีหนอนแต่ปีนี้ค่อยชั่วหน่อยหนอนไม่ค่อยมี
อ๋อ เป็นบางปีเนาะ
พอดี บางปีวันปีนี้ฝนมันตกมาก็งามหน่อย
อ๋อ ปีนี้ดีหน่อยนะครับ เนี่ยครับ
ปีนี้หน่อย
ราคาดีไหมครับถั่วเนี่ย ถั่วเขียวเนี่ย
ตอน มาหน้าฝนขายมันอยู่ถังละสามร้อยห้าสิบ
อ่า ครับ
สิบห้าโลนะสิบห้าโล
อ่า นาแรงนี่ก็ประมาณกันเนาะ ไม่ไม่ต่างกันมากเนาะ
มันต่างกัน
สามร้อยขึ้นได้เนาะสามร้อยขึ้นได้
ประมาณสามร้อยสามร้อยขึ้น
อ๋อ
แล้วแต่บางทีก็สามร้อยแปดสิบบางทีก็สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ เหรอโอ้โหก็
บางปีแต่ก่อนโน้นเจ็ดร้อย
เหรอมีโอ้โห
เจ็ดร้อยราคาดี
อ๋อ
เพราะว่ามันทำกันน้อยส่วนมากจะราคาแพง
อ๋อถ้าปีไหนทำกันน้อยเนาะถ้าปีไหน
อืม ปีนี้น้อย
เหรอโอ้มี
ข้าวโพดเยอะ
เหรอ
อืม
น่าลุ้นนะครับปีนี้ราคาน่าลุ้นนะครับทำกันน้อยปีนี้ เขาหันมาทำข้าวโพดกันเยอะนะครับ
อืม
ข้าวโพดก็
อันนี้มันทำง่ายกว่ากระโพดไม่ต้องวางสายสูบน้ำครั้งเดียว
อ๋อช่วยบอกอ่าขั้นตอนและวิธีการทำนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับผมเริ่มแรกทำไงครับ
อืมเริ่มแรกก็ไถเปิดหน้าดิน
อ๋อเปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดินก่อนสักเจ็ดวันให้ดินมันแห้ง
อ๋อ
ดินมันแห้งแล้วก็มาสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่ให้เต็มเลย
อ่า ครับ
เต็มแล้วนี้ก็ปล่อยไว้ให้มันแห้ง
น้ำนี่ประมาณเท่าไหนประมาณอ่าท่วมหลังเท้า
มิดเลยมิดมิดมิดที่เราไถอ่ะ
มิดเลยเนาะ อ๋อมิดที่เราถ่ายเลยเนาะ
อืมมิดที่เราไถ
ก็แช่ไว้อย่างนั้นเลย
แช่ไว้เลย
อืม
พอมันมิดแล้วแช่ไว้แล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง
ปล่อยให้น้ำแห้งเองไม่ต้องเปิด
อืมปล่อยให้น้ำแห้งเองอ่ะ
ไม่ต้องเปิดทิ้งเนาะโอเค
ต้องเปิดทิ้งปล่อยมันแห้งเองก็รอจนดินซุย
ครับ ฮะ
ดินซุยแล้วก็มาไถหว่าน
อ่า
ไม่ไถก็ปั่นเลยปั่นหว่านเสร็จคาดเรียบร้อยแล้วก็พอ
อ๋อ
อันนี้ก็รอมันขึ้นแตกสามสี่ใบก็มาฉีดยา
นอน
เร่งปุ๋ยเร่งต้น
อ๋อ
สามสิบศูนย์ศูนย์ปุ๋ยถุงเป็นโล
อ๋อ
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋อใส่ใส่ใส่ปุ๋ยผสมน้ำเหรอครับ
ใช่ผสมน้ำ
อ๋อฉีดปุ๋ยทางใบเนาะผสมน้ำ
มีปุ๋ยเป็นถุงถุงละโลมีขาย
อ๋อ ให้ให้ปุ๋ยทางใบเนาะรุ่นถั่วนี่ให้ปุ๋ยทางใบ
อืมใช่ปุ๋ยทางใบถั่วปุ๋ยทางใบ
อ๋อใช้ปุ๋ยผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ
ใช่ เจ็ดวันฉีด
อ่า อ๋อ
อืม
หญ้านี่ไม่ต้องเลยเนาะหญ้านี่ไม่ยุ่งเลย
ไม่ต้องยุ่ง
อันนี้ถั่วนี่ทำง่ายใช่ไหมครับก็คือว่า
ง่ายง่าย ง่ายกว่าข้าวโพด
หว่านเสร็จแล้วก็จบเลย
ปั่นเสร็จแล้วก็จบเลยรอฉีดยาอย่างเดียว
น้ำไม่ต้องน้ำครั้งเดียวนี่จบเลยนะครับ
น้ำไม่ต้อง
อายุนานไหมครับกว่าจะได้เก็บเกี่ยว
สองเดือนกว่าๆหน่อยๆอืมสองเดือนกว่า
อ๋อสองเดือนกว่าๆอืมก็ได้เก็บเกี่ยวราคาเป็นไงครับราคาดีไหม
ๆถังหนึ่งสิบห้าโลก็สามร้อยห้าสิบมาขายหน้าฝนเนี่ยนะ
อ๋อ
ก็เป็นบางปีบางปีก็สี่ร้อย
ก็ เหรออ๋อ
บางทีก็สามร้อยแปดสิบเราอยู่ราคานี้
แต่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยเนาะ
ไม่ต่ำกว่าสามร้อย
โอเคครับราคาดีอยู่นะครับถ้าใครสนใจนะถั่ว
เออ
ถั่วเขียวถั่วงอกที่ไปทำถั่วงอกนี่แหละครับเพื่อนๆครับ
ใช่
ดูครับ นี่ครับที่เรากินถั่วงอกกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ที่ไปทำพวกวุ้นเส้นน่ะนี่แหละ
อ๋อวุ้นเส้นด้วยนี่
วุ้นเส้น
ที่นี่ก็ทำกันเยอะไหมครับ
ก็ปีนี้ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อปีนี้ไม่ค่อยเยอะเนาะ
เพราะว่ามัน เขาหันไปทำข้าวโพดกัน
อ๋อทำข้าวโพดกันเยอะ
ทำข้าวโพดดีกว่าเพราะว่ามัน
อ๋อ
บางคนก็ขี้เกียจฉีดยาไงทำเยอะมันต้องฉีดยาเยอะ
อ๋อ อ๋อถั่วนี่ต้องฉีดยาบ่อยนะครับ
ข้าวโพดใช่ข้าวโพด
เจ็ดวันฉีดทีใช่ไหมถั่วนี่
ใช่เจ็ดวันฉีด
อืมข้าวโพดนี่ให้น้ำอย่างเดียวเจ็ดวันให้น้ำเจ็ดวันให้น้ำไม่ได้
ใช่ กว่าถั่วจะได้เกี่ยวอ่ะเป็นสิบครั้งอ่ะ
ไม่ได้ฉีด อ๋อฉีดยาเนาะ
อืมฉีดทีก็พันลิตร
อ๋อเนี่ยครับ
ใช้รถฉีด
แต่ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนเพื่อนท่านท่านใด
ใช่ราคาก็ดีอยู่สบาย
เพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับถั่ว
ไม่ต้องใช้มือใช้รถเกี่ยวหมดแล้วเดี๋ยวนี้
อ่า อ่าใช้รถเกี่ยวแล้วครับ
ใช้รถเกี่ยว
ก็รถเกี่ยวนี่แพงไหม
ไร่ละห้าร้อย
อ๋อเกี่ยวไร่ละห้าร้อยนะครับ
อืม ตีซะว่าหนึ่งไร่เนี่ยได้
มี
ประมาณสองลูกเม็ดอะ
อ๋อ
สองลูกเม็ดก็ลูกเม็ดนึงก็แปดถัง
ครับ
ตีว่าไร่นึงอ่ะสิบหกถัง
อ๋อ
สิบหกถึงยี่สิบถังเนี่ยไร่นึงอ่ะนะถ้าอย่างดีๆก็ได้สามลูกเม็ด
อ๋อครับ
แล้วแต่ความถั่วดกไม่ดก
แถวแถวไหนเขาทำทำกันเยอะบ้างครับ อยู่แถวเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับที่นี่ที่นี่เพชรบูรณ์นะครับ
เนี่ย เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์พิจิตรเนี่ยเยอะสุโขทัย
อ่า อ๋อ
อ่า
ถั่วเขียวเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ทำกันเยอะก็คือเพชรบูรณ์พิจิตร
อืมเพชรบูรณ์
นครสวรรค์ก็มีบ้างปะปลายเนาะ
มีนิดหน่อย
สุโขทัยอะไรประมาณนี้ครับถั่วก็รับซื้อแถวแถวนี้บริเวณแถวนี้นะเขารับซื้อนะครับ อันนี้ไปขายไกลไหมครับ
ไม่ไกลไม่ไกลสิบกว่าโล
ไม่ไกล อ๋อไม่ไกลนะครับมีเพราะว่าเขาทำกันทำทุกปีนะครับส่วนมากก็บางคนก็ทำถั่วบางคนก็ทำข้าวโพดนะครับก็มีมีคนรับซื้อครับแถวนี้
อ่า รับซื้อทุกอย่าง
ง่ายไม่ไม่ยาก
ปอเทืองก็รับซื้อ
ครับ
รับซื้อ
แถวนี้การเกษตรนี่จะทำอะไรก็มีตลาดให้ขายนะครับผม
เออ
ถั่วก็ราคาดีใช้ได้อยู่นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ตอนตอนซื้อพันธุ์มานี่แพงไหม
ซื้อพันตอนนั้นมันห้าร้อยอ่ะถังหนึ่งอ่ะ
อ๋อ พันธุ์นี้ถังละห้าร้อยพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อืม ชัยนาทแปดสอง
ชัยนาทแปดสองนะครับ
อืม
ดูครับฝักงามๆเลย
เพราะว่าเม็ดมันจะใหญ่หน่อยถ้าเป็นกำแพงแสนเม็ดไม่ใหญ่
อ๋อ
กำแพงแสนเม็ดไม่ใหญ่
พันธุ์นี้เม็ดใหญ่ขายก็ได้ราคานะครับถ้าเม็ดใหญ่ขายได้ราคาดี
อืม เม็ดใหญ่เขาชอบซื้อไปทำถั่วงอกทำวุ้นเส้น
อ่า ครับ อายุก็ไม่นานสองเดือนนะครับ
สองเดือนกว่าน้อยกว่ากระโพด
อ่าสองเดือนได้เกี่ยวแล้วแล้วก็น้ำครั้งเดียวตอนหว่าน
อืม น้ำครั้งเดียว
ยากหน่อยก็ตอนฉีดยา
อืม
ฆ่าหนอนอะไรประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ มียาอะไรบ้างครับเนี่ยฆ่าหนอนอะไร
ธรรมดามีฆ่าแมลงธรรมดาเรานี่แหละ
อ๋อฆ่าแมลงทั่วไปเนาะอะไรก็ได้แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยทางใบยังไงครับปุ๋ย
ใช่หลายอย่าง ปุ๋ยทางใบปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์เร่งต้น
ครับ
เร่งต้นก็พอได้สักเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเร่งดอก
ผสมน้ำเท่าไหร่สัดส่วน
ผสมน้ำก็พันลิตรใส่สองโล
อ๋อสูตรสูตรสามสิบอะไรนั่นน่ะ
อืม สามสิบศูนย์ศูนย์เนี่ยเร่งต้นก็พันลิตรใส่สองโล
สามสิบศูนย์ศูนย์ อ่าแล้วก็ฉีดพรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ฉีดพ่น
อ่า อันนี้
จน
ผสมยาฆ่าแมลงด้วยไหมหรือว่า
ผสมได้เลยผสมด้วยกันได้
อ๋อผสมด้วยกันได้เลยนะครับกับยาฆ่าแมลงนะครับ
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกไหม นอกนั้นปุ๋ย
อืมมันมีแต่ตอนตอนออกดอกก็เปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนปุ๋ยเร่งดอก
ปุ๋ย
เร่งดอกก็เป็นของเวทโก้ศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่ สูตรเร่งดอกอะนะ
อ๋อ เวทโก้สูตรห้าสิบสอง
ใช่เวทโก้
ห้าสิบสองสามสิบสี่
ใช่
เร่งดอกนะครับ
ใช้เหมือนกันพันลิตรใจสองโลเหมือนกัน
อ่าจำไว้นะครับเพื่อนฟังนะครับ
อืมเร่งดอกสักสามครั้งฉีดสามครั้งก็พอเนี่ยสามครั้ง
อ๋อนี่ นี่ อ่าอ่าเนี่ยสำคัญตรงตรงต้องฉีดต้องอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยครับ กว่าจะได้เกี่ยวก็
อืม
ฉีดประมาณสิบครั้งเนาะ
อืมใช่
สองเดือนเนี่ยอายุสองเดือนเนี่ย
ต้องเร่งต้นให้โตอ่ะ
อ่าเร่งต้น
เพราะว่าอายุมันสั้นไง
ครับ ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ แถวนี้ก็ทำกัน
ราคาได้อยู่เพราะว่าดีดีกว่าทำข้าวโพดอ่ะ
ใช้ได้อยู่ อ๋อนี่ก็ทำข้าวโพดอยู่นะครับ
อืมเพราะว่าฉีดยาเราก็ไม่ต้องใช้คนเดินแล้วใช้รถไถกลางปีกง่ายหน่อย
อ๋อ ง่ายแล้วก็เกี่ยวก็รถเกี่ยวนะครับ
รถเกี่ยวง่าย
ไร่ละห้าร้อยเนาะ
ใช่
ไร่ห้าร้อย
พร้อมขายเลยไปขายเม็ดเป็นออกเป็นเม็ดมาเลย
พร้อมขายเลย อืม เนี่ยครับการฉีดยา ฉีดพ่นยาก็ประมาณนี้ครับ แล้วแต่แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ ที่นี่เขามีเครื่องสะพายหลังก็ใช้แบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ใช้เครื่องแบบสะพายหลังนะครับ บางคนก็ใช้ ใช้ถังใหญ่ ใช้ถังใหญ่ลากสายยาวเนาะ ก็มีหลายรุ่นนะครับ แปลงนี้ก็ทำเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
อ่าแปลงนี้ทำเหมือนกันปลูกเหมือนกัน
สูบน้ำใส่ครั้งหนึ่งเหมือนกัน อ่าแล้วเป็นไงงามจังครับแปลงนี้
งามงามเพราะว่าได้น้ำฝน
เจอ ได้น้ำฝนรอบนึงเลยครับโอ้โห
อืม ดูดินที่ไม่มีก้อนเลยละลายน้ำหมดเลย
นะ อ๋อนี่ครับได้น้ำฝน
กำลังออกดอก
ได้น้ำฝนถั่วงามเลยครับนี่
แต่ถ้าใครจะทำแบบใช้สายแบบข้าวโพดก็ได้
อ๋อใช้สายบาง
เออใช้สายวางอ่ะ
เลย
เราเปิดแค่พรมๆ
อ๋อ
สักห้านาทีก็ย้ายไม่ต้องเปิดเยอะเพราะว่าพวกนี้เปียกมากไม่ได้หงิก
อ๋อ คือถ้าได้น้ำก็จะยิ่งงามเหรอครับเหรอ
เออถ้าได้งามยิ่งงามอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าไม่ได้น้ำก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้ใส่น้ำค้าง
อ๋อ
ใส่น้ำค้าง
ครับนี่ ยังงามเลยครับเจ้านี้ เนื่องจากได้น้ำฝนไปนะครับ ดู โอ้โห งามจริงๆครับ
บางต้น
อันนี้เดี๋ยว พี่ทำกี่ไร่ครับเนี่ย
โอ้สี่ห้าไร่หนึ่ง
เยอะไร่ข้าวไอ้ถั่วเนาะ
อ่า
ข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพดสิบกว่าไร่
นู่นมีข้าวโพดด้วยนะครับ เจ้านี้ สิบกว่าไร่ ทำทั้งถั่วทั้งข้าวโพดนะครับ ถั่วก็จะมีราคานิดนึง ข้าวโพดก็ตามสภาพเนาะ แล้วแต่ชอบ เจ้านี้ทำได้เลยสองอย่างเลยครับ ทั้งถั่วทั้งข้าวโพด อันไหนอันไหนราคาดีก็
อืม
เนาะอันไหนราคาดีก็พุกอันนั้นน่ะเนาะ
อันไหนราคาดีก็ เออ
<laughs> เอาเดาไว้สองอย่างเนาะอันไหนจะราคาดีกว่ากันเนาะ
<laughs> ได้ได้ได้
เนี่ยครับ เจ้านี้ ครับขอบคุณมากนะครับพี่แดงช่วยอุตส่าห์แนะนำ
อ่า ครับ
ให้เพื่อนๆที่สนใจกันนะครับ ทำถั่ว
อืม
ถั่วเขียวถั่วเขียว
ถั่วแล้งถั่วเขียวผิวมันหน้าแล้ง
ผิวมันเนาะหน้าแล้งหลังทำนาเนาะหลังจากการทำนา
ทางทำนา
เป็นพืชเสริมนะครับพืชเสริมเพิ่มรายได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆท่านผู้ชม พี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวเกษตรกรค่ะ คงได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลองปลูกนะคะ ปลูกถั่วเขียวหลังนาหน้าแล้ง เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้กับพี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากินไปเที่ยวไปกับมดแดงขอบพระคุณทุกท่านทุกคนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ